อันนี้เป็นเมนู double cheese ค่ะ อีกหนึ่งเมนูขายดีค่ะ คือจะเอาชีสไปผัดด้วยแล้วก็ burn on top ด้วยชีสอีกรอบหนึ่งแล้วก็ burn ไฟ ที่เป็น signature เลยอ่ะจะเป็น double cheese ค่ะ แล้วก็ตัวข้าวโพดไฟลุกก็คือจะเป็นตัวที่ เอาชีส on top ข้างบน แล้วก็เป็นไฟลุก burn ชีสข้างบน ราคาเริ่มต้นถ้าฝักเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทถ้วยเนี่ยจะที่ ห้าสิบห้า บาท แล้วก็จะมีแตกต่างราคาไปอะแล้วแต่ท็อปปิ้งทุกซอสต้องบอกว่าทำเองหมดเลย ทั้งบาร์บีคิวหม่าล่าเนยกระเทียมคือทุกอย่าง อันนี้เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยว on top ชีสอีกรอบหนึ่งเรารู้สึกมันยังไม่จุกพออ่ามันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าชีสจุกๆ ยอดขาย peak สุดต่อเดือนเป็นหลักแสนค่ะ วันแรกอาจจะแบบ สิบ โล สูงสุดคือขายข้าวโพดวันละ ร้อยห้าสิบ โล ประมาณจันทร์ถึงพฤหัสอะไรเงี้ยอ่ะหมื่นต้นๆ แต่ถ้าแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์คนเยอะมากก็อาจจะแบบว่าเลยไปนิดนึงสองกว่าๆนิดๆอะไรเงี้ย